สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะให้ทุกท่านนำไปปรับใช้นะคะ ดูกันเป็นแนวทาง มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ด้วยนะ รวมถึงสีมงคลค่ะ วันอังคารนี้นะ ใครที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ใช้สีแดงเป็นหลักยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จจะเป็นดำกับม่วงนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยยกเว้นสีดำนะคะ เราเลี่ยงไปใช้สีอื่นนะ สีม่วงก็เป็นข้อยกเว้นสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภต่างๆ ใช้สีส้มเป็นหลักนะคะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือเหลืองกับขาวค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคของคุณเลขสามมาเลขเดียวนะคะ กระทำการใดๆเราก็ใช้เลขสามเป็นหลักนะคะ พิจารณาเลขสามก่อน เรื่องการงานค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะวันนี้อาจจะมีความไม่สบายใจ มีกังวลใจบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่มั่นใจในการกระทำตัวเองไม่มั่นใจในอนาคต หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคือคือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆอ่ะคุณรับมือได้รับมือได้ดีด้วยนะแต่ว่าความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอาจจะน้อยนิดนึงอาจจะเป็นเพราะเราอ่อนไหวกับสถานการณ์ต่างๆรอบข้าง ไม่ถึงกับเครียดไม่ถึงกับคิดไม่ถึงกับคิดมาก แต่ว่าอาจจะดูเหมือนเอ่อจะเหนื่อยๆหรือดูเอออยากจะอยู่ส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังถือเป็นวันที่ทุกอย่างมันมันก็ยังราบรื่นดูอยู่นะคะเพียงแต่เราอาจจะต้องเพิ่มความกระตือรือร้นเพิ่มความมั่นอกมั่นใจเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ยังถือว่าอ่ะโอเคเนาะการเงินเนี่ยดีมากค่ะนะมีเงินใช้มีเงินจ่ายสบายๆตัวคุณเองส่วนใหญ่ก็หมดหมดเงินไปกับเรื่องของเอ่อการกินเรื่องของความสะดวกสบายการซื้อความสะดวกสบายซื้อความพอใจให้กับตัวเองแต่ไม่เดือดร้อนเนี่ยนะคะไม่เดือดร้อนถ้าคุณเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์ค่าใช้จ่ายของคุณก็คือค่าใช้จ่ายที่เป็นเป็นไปเพื่อแบบว่าเออการทั้งทั้งเอ่อสปอยตัวเองนะทั้งดูแลตัวเองทั้งดูแลคนรอบข้างนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์นะตัวคุณถ้าเดือดร้อนนะคะก็มีผู้หญิงนะคะเป็นคนใกล้ชิดคอยช่วยเหลือให้ให้ความช่วยเหลืออยู่เนาะหรือบางทีค่าใช้จ่ายคุณก็เป็นการดูแลคนรอบข้างที่เป็นผู้หญิงนะคะแต่โดยรวมถือว่าดีนะ ความรักค่ะอาจจะนิ่งๆหน่อยนะคนโสดก็ทำแต่งานหาแต่เงินนะคะถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์นะคะผู้หญิงเขาก็ต้องการคนที่ดูแลเขาได้นะคุณก็ต้องแสดงให้เห็นว่าคุณจริงจังคุณดูแลเขาได้คุณ support เขาได้นะคะคือบางทีจะจีบใครสักคนเนี่ยเราก็ต้อง ก็ต้องแบบว่าเออมีความพร้อมในเรื่องของเงินทองฐานะหน่อยนะคะก็จะเอาชนะใจได้ง่ายนะคะส่วนผู้หญิงวันอาทิตย์เองคุณไม่ค่อยสนใจนะคุณคุณ โฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงินมากกว่านะคือคือแบบเนี้ยคุณสบายแล้วนะคะขอให้ฉันรวยไว้ก่อนนะคะความรักไว้ทีหลังความรักคนมีแฟนมีคู่นะก็จะนิ่งหน่อยเนาะมันเหมือนกับว่าก็รักกันแหละไม่ใช่ไม่รักกันแต่ว่าบางทีอาจจะด้วยเรื่องเศรษฐกิจทั่วไปเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆนานาอาจจะดึงดูดความสนใจเราไปนะคะก็ทำให้การดูแลกันและกันหรือความตื่นเต้นความมีชีวิตชีวาในความรักความสัมพันธ์วันนี้มันจะน้อยไปนิดนึงนะคะอาจจะต้องหาเงินน้อยลงและใส่ใจกันมากขึ้นค่ะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะก็อยู่ที่เรื่องของลักษณะการทำงานนะการแบ่งเวลาทำงานแบ่งเวลาพักผ่อนนั่นแหละนะคะถ้าทำงานเยอะนะพักผ่อนน้อยก็อาจจะมีเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ยังไงคุณยังมีพื้นฐานที่แข็งแรงนะคะถ้าแบ่งเวลาพักผ่อนดีๆมีพักผ่อนหย่อนใจอะไรพวกนี้บ้างก็คงจะดีขึ้นนะคะ ไม่เครียดเกินไป คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์หนึ่งสามเจ็ดค่ะหนึ่งสามเจ็ดการงานสบายอกสบายใจทุกอย่างราบรื่นค่ะวันนี้ตัวคุณเองมีความสุขทำงานอย่างมีความสุขพอใจกับสถานการณ์รอบด้านรับมือได้ดีด้วยที่โดดเด่นที่สุดของคุณคือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆนานานะคะความคิดสร้างสรรค์ถ้าลงมือทำอย่างจริงจังได้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดประโยชน์แล้วก็จะทำให้งานก้าวหน้าได้ด้วยโดยรวมไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรไม่ได้ส่งผลต่อความรู้สึกไม่ได้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของคุณมันอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเราทำงานอย่างมีความสุขนะการรับมือกับปัญหาต่างๆมันก็ดีนะคะโดยรวมแล้วแม่หมอมองว่ามันราบรื่นมากกว่านะคะ การเงิน สู้สบายนะคะการเงินวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะได้เงินจากการที่เป็นตัวกลางเป็นนายหน้านะมีเงินพิเศษเงินโบนัสเงินคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนานานะคะหรืออาจจะเป็นเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆ <laughs> ได้มาจากการที่บางทีเราก็แค่ไปพูดไปนำเสนออะไรเล็กๆน้อยๆเออมันก็ได้เงินพิเศษมานะถือว่าดีค่ะการทำอะไรการลงทุนเพิ่มหรืออะไรต่างๆนานาก็มีโอกาสที่จะแบบลงทุนน้อยได้ผลตอบแทนเยอะถือว่าดีนะคะการเงิน ความรักอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคนโสดมีมีคนที่อยากจะคุยมีคนที่เอ่อมีคนที่เหมือนกับว่าพร้อมที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะแต่ว่าบางทีอาจจะด้วยคุณเองคุณยังรู้สึกเหมือนกับ บางทีเราก็เหนื่อยกับเรื่องราวอื่นๆนะคะเรารู้สึกว่าเออมันก็ยากที่จะสานสัมพันธ์กับใครแบบจริงจังก็คงจะบางทีโฟกัสไปเรื่องอื่นมากกว่านะคะคนเกิดวันจันทร์บางคนก็งานเยอะงานหนักจนไม่มีเวลาที่จะมองใครรอบข้างนะคือถ้าจะเข้ามามันก็จะเป็นคนคือด้วยความที่ชีวิตคุณคือคุณมุ่งไปที่เรื่องของการงานเป็นหลักเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาคุยก็จะเป็นแบบเป็นในในสายงานนะคะในสายงานเดียวกันหรือบางทีก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ซึ่งก็ยังอยู่ในสถานะเพื่อนยังยากที่จะไปต่อเหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณจีบใครสักคนอยู่นะคู่แข่งมีนะคะเนอเราอาจจะต้อง ต้องแบบว่าเออแต่อย่าเพิ่งท้อนะโอกาสที่จะจีบสำเร็จก็มีอยู่แต่เราก็ต้องลุยให้มากขึ้นนะคะให้เขารู้ว่าเออฉันพร้อมที่จะเอาชนะใจเธอนะอะไรแบบเนี้ยความรักคนมีแฟนมีคู่นะก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> อาจจะมีปะทะคารมบ้างนะคะคือบางทีพูดคุยกันก็โอเคแต่บางทีเราก็มั่นใจแฟนเราก็มั่นใจอาจจะมีการพยายามที่จะเอาชนะกันหรือจากความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันก็ไม่ค่อยมีใครยอมใครเท่าไหร่แต่น่าจะไม่ใช่การทะเลาะอะไรที่มันรุนแรงนะคะถ้าเราใจเย็นๆหรือว่าเออแฟนพูดแฟนทำอะไรก็ให้เขาชนะไปวันนี้เราเราไม่เถียงแค่นี้ก็จะราบรื่นมากขึ้นละนะคะเพราะว่าต่างคนต่างรักกันอยู่นะคะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรง คุณเองอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่วันนี้ค่อนข้างตามใจตัวเองใช้ชีวิตสบายๆนะคะอาจจะขี้เกียจออกกำลังหน่อยนะส่วนเรื่องของการกินการอยู่อะไรพวกนี้เราก็จะรู้สึกว่าเอออยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำนะแต่ก็ยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคารนะคะสามเก้าค่ะสามเก้า การงานสำหรับคนเกิดวันอังคารนะวันนี้ราบรื่นนะคะนะการทำงานเป็นทีมก็ดีนะคะทำงานร่วมกับคนอื่นไปติดต่อประสานงานทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นนะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างดีมากถือว่าเป็นอีกวันที่คุณทำงานอย่างสบายใจแล้วก็มีความสุขค่ะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกด้วยนะคือไม่ว่าอะไรมันก็ดีไปหมดนะคะ นะแต่การเงินเนี่ยจะจะทำให้หงุดหงิดรำคาญใจหน่อยมันเหมือนกับเออมันก็ต้องสู้ต้องลุยต้องรุกต้องเหนื่อยจึงจะได้เงินนะคะไม่ว่าจะไปคุยเรื่องเงินหรือก็เอ่อไปติดต่ออะไรต่างๆนานามันต้องมันต้องเหนื่อยมันต้องติดต่อในเชิงรุกนะคะ หงุดหงิดพอสมควรมีปัญหาติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ถ้าเราไม่ไม่ถอยซะก่อนนะคะก็สู้เต็มที่ก็ได้เงินค่ะ ความรักสบายๆนะคนโสดก็มีนะคะก็ได้คุยกับใครบางคนแต่มันยังไม่จริงจังนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณก็คุยแบบ คุยคุยแบบพอให้ได้คุยอ่ะโดยที่ไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องเป็นแฟนกับคนนี้นะนู่นนี่นั่นบางคนก็คุยกับหลายคนนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดตัวสักคนนะเพราะว่ายังไม่จริงจังหรือบางทีถ้ามีใครสักคนมาคุยมาจีบคุณนะนั่นหมายความว่าคุณคุยกับเขาคนเดียวคุณก็รู้สึกว่าคุณชอบแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะจริงจังกับเราก็แสดงว่าวันนี้ยังไม่ต้องคาดหวังความรักแค่แบบว่าคุยกับใครก็มีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันก็พอโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าเอออนาคตเนี่ยฉันจะคบคนนี้แหละโน่นนี่นั่นนะคะ ความรักควรมีแฟนมีคู่นั้นต้องเน้นที่ดูแลเอาใจใส่กันถ้าเป็นไปได้นะคนที่เจอกันทุกวันวันนี้นะคะหาของอร่อยอร่อยกินใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขทุกอย่างก็ดีนะคะบางทีอาจจะมีเรื่องค้างคาใจมีแบบหงุดหงิดใส่กันบ้างนะคะแต่ว่าการที่เอาอกเอาใจกันนะคะคือบางทีเรื่องของการกินเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันนะคะจะจะส่งผลดีต่อความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมากคนที่มีปัญหากันเนี่ยชวนไปกินข้าวเลยนะคะอะไรที่เขาชอบเนี่ยจะคุณจะง้อแฟนได้ดีมากๆนะคะ สุขภาพค่ะ ก็ถือว่าแข็งแรงนะ ถ้าใครที่มีอาการเจ็บป่วยอะไรก็ตามแต่นะคะ ตัดไฟแต่ต้นลมนะคะ นะ รีบทำให้หายโดยเร็ว แล้วก็รีบรักษานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดี คือบางทีมันอาจจะลำบากช่วงแรก แต่เดี๋ยวพอคุณ เอ่อ แก้ปัญหาสุขภาพตรงนี้ได้ ทุกอย่างมันก็ไปโลดแหละนะคะ สบายค่ะ แต่เรา เราต้องไม่ให้มันบานปลายนะคะ รีบดูแลตัวเอง คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ แปดเก้าหนึ่งศูนย์ แปดเก้าหนึ่งศูนย์ การงานถือว่าดีนะคะ นะเป็นวันของความสำเร็จนะ เป็นวันของการที่เหมาะสำหรับการทำอะไรใหม่ๆ การขยายงานหรือการวางแผนการงานนะคะ ใครที่วางแผนงานอะไรเอาไว้ คุณต้องทำตามนั้น เป๊ะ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 ไปเลย แล้วงานจะก้าวหน้านะคะ คนตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานแล้วนะ แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นงานที่แบบบางทีอาจจะไกลจากที่อยู่หน่อยต้องเดินทางอะไรแบบนี้ แต่ก็ถือว่าดีค่ะ เปิดกิจการใหม่ได้ ทำอะไรใหม่ๆได้ วันนี้ถือเป็นวันที่ดวงงานดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับขยับขยายงานค่ะ คุณสามารถที่จะทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่างด้วยนะ ขอให้จัดลำดับความสำคัญดีๆค่ะ เรื่องการเงินเนี่ยก็จะคิดมากหน่อยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเออรายจ่ายหันไปทางไหนก็มีแต่รายจ่าย รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ในขณะเดียวกันนะคะ เงินที่เข้ามาก็อาจจะเอ่อไม่ได้ตามเป้าเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะทำให้คนเกิดวันพุธเริ่มกังวลใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงน่าจะรอดหรือเปล่า เงินที่จะเอาไปจ่ายตรงโน้นตรงนี้ อุ้ยคิดมากสารพัดนะคะ ประคองตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องอนาคตมากเกินไปนะ สุขภาพจิตของเราเรื่องการเงินวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ความรักก็ไม่ค่อยดีนะ คนโสดก็มีเรื่องเศร้า มีเรื่องเสียใจ คือวันนี้ออกแนวเสียใจ เพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณยังโสดรักใครชอบใครนะคะ ต้องปล่อยวาง อย่าไปคาดหวังว่าเออเขาจะชอบเรา มันออกแนวผิดหวัง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราต้องพยายามที่จะหาความสุขใส่ตัว พยายามอยู่ให้ได้ ต่อให้ฉันโสดฉันก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ใช่เรื่องความรักนะคะ อยู่กันแบบนี้แหละเนาะ ส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะมีเรื่องทำให้เสียใจนะคะ อาจจะการกระทำของแฟนคำพูดของแฟนหรือหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง แต่ในความรักความสัมพันธ์ถ้าสมมติว่าเราไม่หวังเราไม่คาดหวังว่าอ๋อแฟนจะต้องอย่างนั้นแฟนจะต้องอย่างนี้ เราแค่ประคับประคองความรักความสัมพันธ์เราให้ไปให้ดีที่สุด เราไม่ทะเลาะนะ เราไม่มีปัญหากันนะวันนี้อะไรอารุ่มอร่วยได้ก็อารุ่มอร่วยนะคะ ยอมได้ก็ยอมนะคะ อยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ เพื่อให้วันนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ต้องต้องใช้วิธีนี้แหละนะคะ อย่าไปคาดหวังเนาะ คือมันออกแนวแบบเออยังไงก็มีเรื่องเครียดนะ สุขภาพค่ะนะ ต้องออกกำลังกายให้เยอะหน่อยกระตุ้นตัวเองให้ทำนู่นทำนี่ไปนู่นมานี่นะคะ วันนี้ใครที่ทำงานนั่งโต๊ะทำงานประจำนะคะ ทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะมีแบบเออกดแก๊สในกระเพาะเยอะนะ มีท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารพวกเนี้ยนะคะ ก็ลุกเดินเหินบ่อยๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณ เก้าหนึ่งหก ค่ะ เก้าหนึ่งหก การงานวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนค่ะ ประคับประคองสิ่งที่ทำได้ไปก่อนนะคะ อาจจะมีความอึดอัด รู้สึกว่า อันนั้นก็ไม่เป็นแบบนี้ อันนี้ฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไอ้นั่นคิดว่ามันจะก้าวหน้า เอ๊ะ ทำไมมันดูนิ่ง เออ มันก็จะออกแนวเนี้ย เอาเป็นว่าเราอาจจะต้องลดความคาดหวังลง แล้วก็ประคองงานไปนะคะ สิ่งไหนทำได้ทำไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปว่า เอ๊ะ อนาคตฉันจะอย่างงู้นดีไหม ฉันจะอย่างนี้ดีไหม วันนี้มันทำอะไรมากไม่ได้นะคะ แค่ทำให้ที่รับผิดชอบอยู่มันผ่านไปได้ก็โอเคแล้วนะคะ การเงินนะคะ เงินดีค่ะนะ หาเก่งนะ คุณ คุณเอาตัวรอด คุณมีวิธีเอาตัวรอดนะคะ บางทีต่อให้งานมีปัญหาเงินของคุณ คุณมีใช้มีจ่ายนะคะ คนที่เดือดร้อนก็รู้ว่าจะต้องหาเงินได้ที่ไหน <laughs> เพราะว่าบางทีมันตัวคุณเองคุณไม่ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะบางทีใช้เงินเก่งนะคะ ตามใจตัวเองเลี้ยงตัวเองเลี้ยงคนอื่นเลี้ยงคนรอบข้างใจใหญ่ใจโตนะคะ วันนี้สปอร์ตมากนะ แต่ว่าก็รู้ว่าจะหาเงินได้ที่ไหน ก็ถือว่าก็เราก็ไม่ห่วงอะเนาะ ถือว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะ แต่ว่าถ้าเบาๆหน่อยก็ดี ความรักค่ะ คนโสดนะมี มี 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 มีมาคุยนะคะ แต่ว่ายังไม่แน่นอน คือคุณเองคุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะคุณจะคุยกับใคร คุณจะคบใคร บางทีก็คุยหลายคน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบใคร มันไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้น พร้อมที่จะ คือวันนี้คุยกัน วันต่อๆไปอาจจะไม่ได้คุยก็ได้นะคะ คุณเองคุณก็ไม่มั่นใจ อีกฝ่าย ฝ่ายที่เขาคุยกับคุณ เขาก็ยังไม่ได้จริงจังว่าเขาจะตกลงคบ หรือว่าเขาจะชอบเราจริงๆหรือเปล่านะ ก็เป็นการเรียนรู้กันนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่นะ ต้องเอาใจใส่กันให้มากขึ้นนะคะ คือบางทีในความรักความสัมพันธ์มัน มันยังไม่ ไม่ลงตัว มันยังไม่สมดุลเท่าไหร่นะคะใครบางคนต้องการการดูแลที่มากขึ้น ต้องการการเอาอกเอาใจที่มากขึ้นนะคะ ต้องการเวลาจากอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ ก็ต้องพยายามทำให้มัน พยายามคุยกันเยอะๆนะคะ ทำให้มันลงตัวมากกว่านี้ค่ะ สุขภาพนะคะ เอ่อ ก็ยังถือว่าดีอยู่เนาะ แต่ว่าก็อาจจะมีเจ็บป่วยตามวัยบ้างนะคะ คนอายุเยอะก็อาจจะมีโอกาสที่จะออดออดแอดแอดมากหน่อยนะคะ <laughs> คนอายุปกติก็อยู่ที่การใช้งานร่างกายแหละนะ บางคนอาจจะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของสายตาเรื่องของการมองเห็นนะคะ อาจจะมีเรื่องของอาการปวดคอปวดแขนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ที่การใช้งานของเรา แต่ก็ยังถือว่าพักผ่อนหรือดูแลดีๆก็โอเคนะคะ ไม่ไม่หนักหนาค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดมาเลขเดียว เรื่องของการงานนะคะ ก็ต้องอดทนทำต่อไปแหละนะ <laughs> บางท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยทำแต่สิ่งเดิมๆอ่ะมันก้าวหน้าไหมเนี่ย มันจะไปต่อไหวไหมมันไปต่อไหวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางทีวันนี้มันค่อนข้างนิ่ง มันอาจจะทำให้เราหวั่นไหว มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจบ้าง ขอให้อดทนทำต่อไปทำสิ่งที่คุณต้องทำ นะทำสิ่งที่คุณต้องทำใช้ความขยันให้มากขึ้นอดทนให้มากขึ้นในขณะเดียวกันถ้ามีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรหาข้อมูลให้ชัดเจนแล้วก็ลุยได้เลยนะคะมันอาจจะนิ่งช่วงเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะถ้าเราไม่ท้อเราไม่ถอยนะคะทุกอย่างมันไปต่อได้แน่นอนอนาคตทางการงานดีๆความก้าวหน้าก็รออยู่นะคะเพียงแต่วันนี้มันเหมือนมันมันยังอยู่ที่จุดเริ่มต้นอยู่อะค่ะ นะการเงินยังต้องเหนื่อยในการหาเงินค่ะ <laughs> คือเรียกว่าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงินนะคะคือไม่สบายเลยวันนี้ต้องสู้ต้องลุยเรื่องเงินเงินทองทองนะต้องวิ่งเต้นในขณะเดียวกันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของรถรายานพาหนะนะการซ่อมแซมการบำรุงรักษาหรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ความรักค่ะอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะวันนี้คนโสดก็ ถ้ารักใครชอบใครก็เหมือนเขาก็ยังไม่ได้ชอบเรานะคะบางทีก็ได้แค่เหล่ๆมองมองแอบมองแอบชอบนะคะเอ่อยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่หรือบางทีมีคนมาชอบคุณคุณก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่เราอาจจะมีระแวงเล็กๆว่าเออเดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆก็ ถามว่าถูกใจไหมก็ยังไม่ถูกใจอ่ะเนาะก็อาจจะอาจจะมีกลัวบ้างกลัวผิดหวังกลัวเข้ามาหลอกลวงกลัวเข้าไม่จริงจังเราก็ไม่ชอบแบบนั้นนะคะพยายามพยายามอย่าไป โฟกัสเรื่องความรักจะดีที่สุดมันจะมีแต่เรื่องให้หงุดหงิดความรักของคนมีแฟนมีคู่ค่ะ อาจจะมีเรื่องงอนมีเรื่องน้อยใจใครบางคนอาจจะทำตัวเป็นเด็กๆก็มีโอกาสปะทะคารมกันพอสมควรแต่ก็เป็นการปะทะคารมที่ไม่มีอะไรจริงจังมันก็เหมือนกับงอนงอนแบบไม่มีเหตุผลงอนเพื่อให้ง้อประมาณนี้นะคะถ้าเป็นบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนไม่ค่อยมีเหตุผลก็เขาแค่ให้อยากให้คุณง้อนะคุณก็ยอมยอมเขาหน่อยก็ยอมง้อยอมแบบว่านิ่งๆบ้างนะไม่ต้องปะทะกันนะมันจะเสียอารมณ์เปล่าๆมันไม่บานปลายหรอกนะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเราไม่ ไม่ไปทะเลาะมันก็จะดีกว่านะคะไม่ไม่สนใจมากนะ แล้วก็รีบง้อกันหน่อย สุขภาพนะคะมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะวันนี้ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งบางท่านถ้าเบาๆหน่อยก็แค่มีเรื่องเครียดนะคะกดดันก็รู้สึกเหมือนกับไม่สบายนะคะบางท่านก็รู้สึกว่าเอออยากจะพักผ่อนต้องการการพักผ่อนนะคะบางท่านก็อาจจะแบบว่าเออจากที่ล่ำๆจะป่วยล่ำๆไข้จะขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคือมันเหมือนกับว่าบางทีคุณรู้อยู่แล้วว่าวันใดวันหนึ่งก็น่าจะมีอาการเจ็บป่วยเนาะเออก็อาจจะมีเจ็บป่วยบ้างวันนี้ถือว่าให้เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีมากๆนะคะใครที่รู้สึกว่าเออไม่สบายใจนะฉันเห็นไพ่แล้วฉันไม่สบายใจเราก็อ่ะทำบุญตักบาตรหรือทำบุญเอ่อใดๆก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกนะคะแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้ไม่เดือดร้อนนะคะก็เสริมความมั่นใจว่าเออเสริมดวงสุขภาพด้วยประมาณนี้เนาะจะได้สบายใจขึ้น คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์สองหนึ่งสองสี่ค่ะสองหนึ่งสองสี่ การงานวันนี้สบายๆค่ะนะวันนี้ดีนะที่ทุ่มเทเรื่องการงานมาก็จะเริ่มมีข่าวดีเริ่มมองเห็นความสำเร็จนะคะเริ่มจะหายเหนื่อยนะวันนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทำเกี่ยวกับต่างชาติทำงานออนไลน์ต่างๆนานาพวกนี้จะดีแล้วก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษใครที่กำลังวางแผนว่านี่จะขายออนไลน์และจะเปิดร้านแล้วได้ไหมวันนี้วันนี้ดูงานคุณดีมากคุณทำอะไรดีทั้งนั้นนะคะ เรื่องของการเงินก็โอเคนะมีใช้จ่ายนะ <laughs> วันนี้ไม่เดือดร้อนแล้วก็ดวงดีในเรื่องที่ว่าไปพูดคุยไปขอความช่วยเหลืออะไรกับใครเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือทุกอย่างเรื่องการเงินราบรื่นค่ะ ความรักจะนิ่งนะคะคืองานกับเงินในดีดีโดดเด่นนะคนเกิดวันเสาร์แต่การเงินเอ่ยความรักเนี่ยนิ่งเลยนะคนโสดก็ก็นิ่งนะคะถ้ามีคนมาชอบคุณคุณก็ไม่ได้ชอบเขาคุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่าคุณเหนื่อยเหนื่อยกับเรื่องของความรักและไม่อยากสนใจแต่ถ้าคุณชอบใครนะคะเขายังไม่ได้ชอบเราตอบหรือบางทีเขาก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ตัวเองเยอะไปนิดนึงนะคะเราบางทีทักไปพยายามทักหาเขาก็ไม่ได้ตอบเรานะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าไปคาดหวังเรื่องความรักนะคะหลายๆท่านก็ก็มีบางทีอาจจะมีคนสนใจอยากจะจีบอยากจะคุยแต่คุณไม่อยากคุยกับใคร ความรักคุณมีแฟนมีคู่นะคะถือว่ารักกันนะรักกันแต่ว่าวันนี้อาจจะนิ่งไปนิดนึง เราเขานะคะอาจจะต่างคนต่างต่างมีเรื่องที่ต้องทำต่างคนต่างเหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆนานาความสนใจกันการพูดคุยกันการเอาใจใส่กันก็จะน้อยนิดนึงนะคะก็พยายามเข้าใจกันก็แล้วกันนะคะคือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าก็คุณอยากอยู่กับเขาคุณอยากอยู่กับแฟนอยากดูแลแฟนแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบๆคือเขาแค่อยากพักอะค่ะเขาเหนื่อยเนาะ สุขภาพยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของท่าทางในการทำงานลักษณะการทำงานของแต่ละคนนะคะอาจจะมีปวดหลังปวดไหล่ปวดแขนนะคะแล้วแต่ท่าทางของแต่ละคนแต่ว่าเรื่องเอ่อสุขภาพเนี่ยพักผ่อนก็ดีขึ้นนะคะบางทีเราหยุดทำงานแล้วเราดูแลตัวเองนะคะก็จะดีขึ้นแล้วค่ะไม่ไม่หนักหนา ดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เรามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ